หมดก็จะมีทั้งหมดสี่ role แต่มีอยู่สองกลุ่มนะฮะสองกลุ่มกลุ่มก็กลุ่มผู้สนับสนุนโครงการกับผู้จัดทำโครงการนะครับ ความคาดหวังนะฮะของการพัฒนาผู้นำนะครับ อันนี้เราก็ล้อมาจาก L แอล ดี พี นะครับคือเถ้าแก่ของท่านประธาน ก็ได้กำหนดบทบาทของสปอนเซอร์ co-sponsor แล้วก็โค้ชเนี่ยนะฮะไว้นะ ไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดว่าโค้ชเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่ skill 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 หนึ่งนะครับที่สปอนเซอร์ต้องมีนะครับท่านประธานธนินนะมาสรุปเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น keyword สั้นๆนะครับว่าสปอนเซอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่ชี้แนะ ไม่ชี้นำนะฮะ เพราะฉะนั้นมาทำความเข้าใจกับ role ของสี่ role นี้ก่อนนะฮะว่ามันมี role เจ้านายมี role หัวหน้านะครับ role ที่เป็นสปอนเซอร์ที่เราพูดถึงสปอนเซอร์ co-sponsor และ role ที่มันเป็นโค้ชนะครับซึ่งโค้ชวันนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าจริงๆ บางทีก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น role ที่ใกล้เคียงกับคำว่าสปอนเซอร์นะครับจริงๆมันเป็นสิ่งที่พยายามที่จะดึงศักยภาพของ คนที่เป็นพนักงานนะครับหรือเป็น member หรือเป็นสมาชิกขึ้นมานะครับ role แรกนะครับที่อยากให้รู้จักก็คือ role เจ้านายหรือ role boss นะครับ role ที่สั่งทำตามคำสั่งอย่างเดียวนะครับ ก็คือเจ้านายเป็นผู้ตัดสินใจในทุกเรื่องนะครับ ลูกน้องไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจนะฮะ ทีม member ลูกน้อง นะฮะทำหน้าที่เป็นผู้ทำตามคำสั่งเท่านั้นนี่คือเจ้านายนะครับเจ้านายรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทีมไม่ต้องรับผิดชอบกับผลลัพธ์นะนี่คือสิ่งที่ว่า role ของเจ้านายนะครับในอดีตนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย role ของเจ้านายเนี่ยก็ยังยังอาจจะต้องมีการใช้อยู่ในอดีตมันเป็นเหตุการณ์วิกฤตหรืออะไรยังไงนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีลักษณะของผู้นำแบบตามสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็บริหารหรือปรับใช้นะครับอันที่สองนะครับหัวหน้านะครับหัวหน้านี่ก็เป็นการชี้นำบ้างสั่งบ้างโค้ชบ้างนะฮะ หัวหน้าเป็นคนตัดสินใจอีกเหมือนกันนะฮะซึ่งอาจจะร่วมกันกับทีมก็ได้ในการตัดสินใจนะครับ ทีมก็เพียงทำตามคำสั่งของหัวหน้านะฮะเพราะสุดท้ายแล้วเวลาตัดสินใจร่วมกันหัวหน้าก็จะเป็นคนที่ สั่งแล้วก็ให้ทีมทำตามนะครับ หัวหน้าก็จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทีมไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์นะครับถัดมาสปอนเซอร์นะครับมีการชี้แนะนะครับมีการสั่งบ้างนะครับนี่คือสปอนเซอร์ความต่างของสปอนเซอร์กับหัวหน้าก็คือ หัวหน้าเนี่ย <clears throat> เวลาพูดไปแล้วนะฮะชี้แนะชี้นำนะฮะก็คือคุณต้องทำทำอย่างนี้หลุดแตกแถวไม่ได้แต่สปอนเซอร์นี่ก็คือเขาอาจจะแชร์สิ่งที่ว่าเป็นคำชี้แนะแต่สุดท้ายนะครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าทีมเนี่ยต้องนำข้อชี้แนะไปคิด แล้วทีมต้องตัดสินใจเองนะฮะ คือการตัดสินใจนี้มันจะไม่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 แขวนกับอยู่ที่ผู้นำแล้วนะครับ จะไปแขวนอยู่ที่กลุ่มละอยู่ที่ทีมละ นะฮะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทีม ตัดสินใจยังไงก็ทำตามในวิธีนั้นนะฮะ สุดท้ายทีมรับผิดชอบต่อผลลัพธ์นะครับสปอนเซอร์เนี่ยก็มีส่วนร่วมด้วยนะฮะ ในการที่จะ รับผิดชอบต่อผลลัพธ์และผลสำเร็จของทีมนะครับและสปอนเซอร์เนี่ยก็ยังต้องมีหน้าที่ในการพัฒนาลูกทีมด้วยนะครับ ถัดมาซ้ายสุดนะครับ role ที่เป็นโค้ชนะฮะ โค้ชเนี่ยถ้าเป็นโค้ชแบบ pure นะ โค้ชแบบ absolutely เลยคือ ทำหน้าที่เป็นโค้ชอย่างเดียวเนี่ยนะครับ จริงคือจริงๆแล้ว มันก็จะมีกลุ่มของ โค้ชนะที่เขาได้มีการไปทำไปสอบแล้วก็ไปทำ certify นะฮะค่าตัวเขาเนี่ยชั่วโมงละประมาณ สองพัน นะครับใครไปโค้ชใครทำหน้าที่โค้ช เขาก็จะคิด สองพัน นะฮะใครเป็นโค้ชเก่งๆที่ที่สามารถทำให้ coachee เนี่ยหรือคนที่รับการโค้ชเนี่ยประสบความสำเร็จหรือหาทางออกได้เนี่ย ก็จะมีคนเข้าไปหาโค้ชคนนั้นเยอะ ซึ่งเวลาโค้ชคนนั้นให้คำแนะนำหรืออะไรเขาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงอย่างที่บอกชั่วโมงละ สองพัน นะฮะก็เป็นอาชีพที่ที่เกิดขึ้นนะฮะในในยุคหลังๆนี้นะ โค้ชก็จะถามไม่ชี้ไม่ไม่แนะเลยจะถามอย่างเดียวเลยตั้งคำถามนะฮะ ทีมก็จะเป็นคนที่หาคำตอบเองและตัดสินใจเองนะฮะทีมก็ทำตามในสิ่งที่คิดนะฮะทีมก็รับผิดชอบต่อผลลัพธ์เอง คนเป็นโค้ชไม่ต้องรับผิดชอบนะแต่โค้ชที่อยู่ในโครงการ พี เอส แอล พี เราเนี่ยจะไม่ค่อยใช่โค้ชฝั่งซ้ายสุดนะครับ มันจะปนอยู่ในส่วนของกลุ่มของสปอนเซอร์นะครับ